สงครามนิวเคลียร์ยูเครนหนึ่งในความกังวลใหญ่ที่สุดจากสถานการณ์สงครามยูเครนคือปัญหาสงครามนิวเคลียร์ทั้งที่ในความจริงของประเด็นในด้านความมั่นคงในยุคหลังสงครามเย็นนั้น ปัญหาความกังวลใจในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นั้นดูจะเป็นเรื่องที่จบลงไปกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย โลกในยุคหลังสงครามเย็นเป็นเรื่องของสงครามต่อต้านการก่อการร้ายอันเป็นผลพวงจากการก่อการร้ายที่ได้เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีคศสองพันหนึ่ง จนกล่าวกันว่าโลกหลัง สิบเอ็ด กันยายนนั้นในมิติด้านความมั่นคงในยุคของการก่อการร้าย และถ้าจะมีความกังวลกับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ก็จะเป็นเรื่องของการก่อการร้ายด้วยนิวเคลียร์แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นในเรื่องของสงครามนิวเคลียร์ระหว่างรัฐมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่เช่นในแบบยุคสงครามเย็น แม้ในอีกมุมหนึ่งของปัญหาการเมืองระหว่างประเทศในช่วงระยะเวลาใกล้ๆที่ผ่านมา ความกังวลเช่นนี้ก็จะเกิดจากการทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ แต่ประเด็นนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสงครามนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่การเมืองของโลกใบนี้เคยเผชิญในสมัยสงครามเย็น และเมื่อเกิดการบุกทหารของยูเครนของกองทัพรัสเซียที่ผ่านมาและตามมาด้วยการที่ประธานาธิบดีปูตินได้ประกาศเตรียมพร้อมกองกำลังรบทางด้านอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียแน่นอนการประกาศเช่นนี้ได้สร้างความตระหนกตกใจให้แก่ประชาคมระหว่างประเทศอย่างมากมายและทำให้เกิดความกังวลใจในเรื่องของปัญหาสงครามนิวเคลียร์กลับมาอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ในสภาวะเช่นนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญว่าผู้นำรัสเซียจะตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือในการปิดเกมสงครามในยูเครนหรือไม่ ประเด็นของสงครามนิวเคลียร์ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติการทางทหารอันเนื่องมาจากการที่กองทัพรัสเซีย ซึ่งตัดสินใจเปิดการรุกทางทหารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรและก็ยังไม่สามารถเข้าควบคุมยูเครนได้ตามที่ประธานาธิบดีปูตินได้คาดหวังเอาไว้แม้ว่าทางฝ่ายรัสเซียจะทุ่มเทกำลังรบเต็มที่ในการเข้าตีที่หมายทางทหารตลอดรวมไปถึงเมืองหลักและเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญเช่นท่าเรือเป็นต้นและแม้ว่าจะล่วงเข้าสู่สัปดาห์ที่สองไม่เพียงแต่การยึดเคียฟที่เป็นเมืองหลวงยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นหากยังไม่สามารถยึดเคียฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครนได้ด้วยกองทัพรัสเซียสามารถยึดได้เพียงเคอร์ซอนซึ่งเป็นเมืองท่าของยูเครนในทะเลดำซึ่งการ รบเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในหลายเมือง การรบเป็นไปอย่างหนักในหลายพื้นที่และได้สร้างปัญหาให้เกิดผู้อพยพขนาดใหญ่และเป็นการอพยพที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดในโลกด้วย จนวันนี้ทางยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตผู้อพยพครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นับแต่การอพยพของชาวมุสลิมที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ยุโรปในปี สองพันสิบห้า ผลจากการเปิดสงครามเช่นนี้ทำให้รัสเซียถูกต่อต้านและถูกประท้วงอย่างมากจากเวทีโลก โดยเฉพาะการถูกแซงชั่นจากทางเศรษฐกิจ และการตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินระหว่างประเทศจนกล่าวได้ว่าการแซงชั่นด้วยการตัดออกจากระบบการเงินโลกหรือ swift นั้นถือเป็นเสมือนกับการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจเลยทีเดียวและส่งผลกระทบอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจของรัสเซีย ดังนั้นผลกระทบอย่างสำคัญทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับรัสเซียในเช่นนี้ในด้านหนึ่ง จึงเหมือนกับความพยายามที่จะกดดันให้ผู้นำรัสเซียเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อที่จะยุติสงครามในยูเครน แต่อีกด้านหนึ่งการกดดันดังกล่าวจะเป็นการผลักดันให้ประธานาธิบดีปูตินนั้นเข้าสู่มุมอับหรือไม่ และอาจจะทำให้รัสเซียนั้นจำเป็นต้องต่อสู้ด้วยการยกระดับสงครามให้สูงขึ้น ซึ่งถ้าหากพิจารณาถึงการยกระดับสงครามแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการคาดคะเนว่าในท้ายที่สุดแล้วรัสเซียก็อาจจะตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งเราก็อาจจะสร้างสถานการณ์จำลองในกรณีนี้ได้สามรูปแบบหลักๆก็คือ หนึ่ง ในรูปแบบที่หนึ่ง รัสเซียก็อาจจะโจมตีด้วยการกระทำต่อเป้าหมายที่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครน เพราะว่าส่วนหนึ่งยูเครนเป็นดังแหล่งพลังงานที่สำคัญของยุโรป เนื่องจากยูเครนมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เป็นจำนวนมากถึง สิบห้า โรง ถ้าหากรัสเซียใช้อาวุธสงครามแบบโจมตีตรงต่อเป้าหมายดังกล่าว ย่อมจะทำให้เกิดการระเบิดของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หรือเกิดการระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นในยูเครน ฉะนั้นการโจมตีเช่นนี้ก็อาจจะมีในถึงการโจมตีด้วยความตั้งใจหรือเกิดจากสถานการณ์การรบติดพันที่เป็นข่าว ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นแบบเช่นนี้ก็อาจจะเทียบเคียงได้กับกรณีปัญหาวิกฤตโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่เกิดขึ้นในยูเครนในยุคของสหภาพโซเวียตมาแล้ว แต่การโจมตีนี้มีขอบเขตใหญ่ของการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีที่มากกว่าหากมีการระเบิดขึ้นย่อม ส่งผลกระทบต่อยุโรปและโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นคำถามที่ตามมาคือชาติตะวันตกจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ แต่ว่าสหประชาชาติเองก็พยายามอย่างมากที่จะทำให้พื้นที่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นปลอดจากการรบของทั้งสองฝ่าย ในข้อที่สองนั้นรัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีเพื่อที่จะยุติปัญหาการต่อสู้ของกำลังรบยูเครนเนื่องจากสงครามไม่ได้เป็นไป ตามเป้าหมายที่รัสเซียต้องการที่จะสามารถเผด็จศึกด้วยการยึดยูเครนให้ได้อย่างรวดเร็วและหัวรบนิวเคลียร์ที่ได้ติดตั้งกับขีปนาวุธระยะใกล้ก็อาจจะเป็นทางเลือกโดยตรงและรัสเซียก็มั่นใจได้ว่ายูเครนไม่มีขีดความสามารถในด้านอาวุธนิวเคลียร์จึงไม่มีความกังวลที่จะต้องระวังการตอบโต้กลับด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของฝ่ายตรงกันข้ามในทางการเมืองและการทหารก็คือฝ่ายตะวันตกจะยอมรับให้กับรัสเซียให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีในการโจมตียูเครนนั้นเพียงใดและความคาดหวังของรัสเซียว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีอย่างจำกัดจะสามารถทำให้เกิดสงครามจำกัดได้จริงหรือไม่และประการที่สามหากความตึงเครียดได้ทวีไปถึงจุดที่สูงสุดอันเป็นผลมาจากการที่ตะวันตกได้ตัดสินใจใช้กำลังเข้ารบแทรกแซงการรุกทางทหารของกองทัพรัสเซียและผู้นำรัสเซียก็ได้ตัดสินใจขั้นเด็ดขาดที่จะกดปุ่มยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์โดยมุ่งทำลายเป้าหมายทั้งในส่วนของยูเครนและของฝ่ายตะวันตกสถานการณ์เช่นนี้จะทำให้ไปสู่สภาวะของสงครามนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ระหว่างรัสเซียกับรัฐมหาอำนาจตะวันตกโดยตรงและย่อมจะทำให้เกิดผลกระทบอย่างคาดไม่ถึงในเวทีโลกอีกทั้งเราก็ต้องยอมรับว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครนั้นคาดคิดดังจะเห็นได้จากผลที่เกิดกับฮิโรชิมาและนางาซากิจากการทำลายด้วยระเบิดปรมาณูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มาแล้วแต่อำนาจการทำลายล้างของนิวเคลียร์ในปัจจุบันนี้สูงกว่ามากดังนั้นถ้าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงแล้วแล้วก็สิ่งที่จะเกิดตามมาย่อมเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดคะเนอะไรได้เลยและจะเป็นโลกอีกชุดที่คาดเดาไม่ได้ด้วยในสถานการณ์สงครามยูเครนในปัจจุบันจึงไม่เพียงแต่จะส่งผลให้เกิดวิกฤตในด้านต่างๆเท่านั้นหากแต่กำลังสร้างความกังวลในเรื่องปัญหาสงครามนิวเคลียร์ให้กลับมาสู่เวทีระหว่างประเทศอีกครั้งหนึ่งจนบางทีเราอาจจะต้องหวนคืนกลับไปเรียนรู้ประสบการณ์ของยุคสงครามเย็นในการควบคุมอาวุธและจำกัดอาวุธนิวเคลียร์กันอีกครั้งในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งโลกกำลังถูกท้าทายอย่างมากอีกครั้งจากยุคโควิดจนถึงยุคสงครามยูเครนในครั้งนี้